Good morning ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ คิดว่าหลายๆคนก็ เป็นวันที่เริ่มทำงานวันแรกอีกครั้งนะครับ ส่วนผมตอนนี้ก็ต้องทำงาน แต่ยังอยู่บนเตียงอยู่เลย โอ้ย เมื่อคืนก็อยู่ในห้องอัดนะครับ จัดการเรื่องการวางระบบยังไม่เสร็จเลย วันนี้ต้องมาต่อกันนะครับ แต่ว่า ประมาณบ่ายสองผมต้องไปถ่ายโฆษณานะครับ เป็น ปิดแอร์ก่อน เป็นโฆษณา ตัว ตัวใหม่แล้วนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยว่า จะเป็นโฆษณาอะไรนะครับ โอ้โห หัวกระเซิงมาก เป็นโฆษณาอีกตัวหนึ่งที่ที่เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ น่าจะ น่าสนใจทีเดียว หัวหัวมันยุ่งกันนะเนี่ย ก็ตื่นแล้วล่ะครับ เดี๋ยวขอล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว เดี๋ยวต้อง ไป เอ่อ วางระบบห้องต่อนะครับ ก่อนจะไปถ่ายโฆษณาแล้วกลับมาดูเรื่องระบบห้องอีกวันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะครับ พรุ่งนี้เราต้องเริ่มอัด เพลงโนโลโก้อัลบั้มใหม่กัน ยังไงก็ สุขสันต์วันจันทร์ครับทุกๆคน ใครทำงานขอให้ทำงานอย่างมีความสุข ใครเรียนขอให้เรียนอย่าง มีความสุข ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดอีกวันหนึ่งแล้วกันครับ